เรื่องตากใบกับ
ก็คืออย่างนี้อย่างนี้ผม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 พออย่างนี้นะวิสุทธ์นะเรื่องตากใบมันยาวยาว
ป่าประชาชาตินะครับ ครับ ครับ
ผมมาโวมิติทางการเมืองกัน
ครับ
มิติมิติทางการเมืองในสามจังหวัดภาคใต้เนาะ
ครับ
จากกรณีของตากใบนะครับ คือผมว่า วิสุทธ์จะเห็นว่าคุณวันเมื่อวานนี้คุณวันนอก็ออกมาพูดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีสประชาชาติพูดคือตอนนี้พูดตรงๆนะ คุณวันนอคุณโซโกโน่น้องชายคุณวันนอเนี่ย
ครับ
หนาวอ่ะหนาวมีอาการหนาว
เพราะว่า
เพราะว่า ถ้าสมมติว่าถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ
ครับ
คดีหมดอายุความ แล้วไม่สามารถจับ ตามจับใครได้เลยที่ออกหมายจับมาเนี่ยนะครับอ่า
ครับ
คือปฏิกิริยาของผู้คนวิสุทธิ์ไอ้วิสุทธิ์ก็นึกออกแล้วสงสัยจะเป็นยังไงก็รู้อยู่
ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง ปฏิกิริยาแบบเนี้ยคุณวันนอเคยเจอแล้วเมื่อปีสี่แปดวิสุทธิ์
เป็นเรื่องอะไรครับ
ก็ตอนจำได้ปีสี่เจ็ดเหตุการณ์ตากใบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า พอเกิดเหตุการณ์ตากใบเกิดคือเซเนี่ยคนคนก็รู้สึกไม่ไม่พอใจรัฐบาล
ครับ
ประเทศรัฐบาลไทยรักไทยตอนนั้นนะวิสุทธิ์นะ
ครับ
แล้วบังเอิญว่าตอนเลือกตั้งปีสิบแปด พอดีพรรคความใหม่ยุบรวมไทยรักไทยใช่ไหม คุณวันนอกับกลุ่มบาดาก็มาอยู่ไทยรักไทย
ครับ ครับ
ก็ก็ลงสมัครสส ในปีสี่แปดวิสุทธิ์ ปีนั้นเป็นปีที่คนใต้ประกาศเลยไม่เอาไทยรักไทย
อืม ไม่เอาไม่เอาไทยรักไทยอาจารย์
อ่า อ่าแล้วทางคุณวันนอก็สอบตก แล้วแล้วพรรคประชาธิปัตย์เองก็ได้รับเลือกในจังหวัดภาคใต้ เป็นครั้งแรกเลย
ครับ
ยก ทางการจังหวัดภาคใต้ ประชาธิปัตย์ได้ครับ
ครับ
อันเนื่องมาจาก เหตุการณ์ตากใบคือเสนั่นแหละวิสุทธิ์นะครับ
อืม
ซึ่ง ซึ่งถ้าตากใบกลับมาอีกรอบหนึ่งครับในปีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย บรรยากาศก็จะไม่ต่างจากเก่า คือ
ครับ
คนคนก็ต้องการความยุติธรรมความความไม่พอใจ พรรคประชาชาติเองเนี่ย เอ่อจริงแล้วเนี่ยคุณวนอเนี่ยก็รู้ อ่าวิสุทธิ์คุณวนอไม่ได้แพ้ครั้งเดียวนะวิสุทธิ์นะแต่จำได้
ครับ ครับ
หลังหลังจากนั้นมาเนี่ย พอพรรคไทยรักไทยถูกยุบเยาวนอก็ถูกเป็นบ้านที่ร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมไม่ได้เล่นการเมือง
อ่าใช่ครับ
ก็ให้น้องก็ให้น้องชายเล่น ก็ก็
สุกโนวาทา
อ่าก็มาอยู่พรรคพลังชนก็สอบตกที่สุด
ครับ
แล้วพอมาอยู่เพื่อไทยก็สอบตกอีก
อืม
แล้วไอ้กลุ่มระดับบางส่วนพวกคุณอารีเพ็ญเนี่ยไปอยู่พรรคมาตุภูมิเนี่ยก็สอบตกที่สุด
ตกหมดเออตอนนั้นอยู่ตกหมดครับ
เอ่อจนกระทั่ง ปีหกสอง อาจารย์วันนอบอกไม่ได้แล้ว ถ้ายังอยู่เพื่อไทยอยู่เนี่ยไม่มีทางจะจะได้ นะครับที่ที่จังหวัดภาคใต้ ก็เลยปรับ มาทำพรรคประชาชาติ
เป็นพรรคเอกภาพเอาพรรคประชาชาติอืม
ประชา ประชาชาติแล้วก็ดึงอะไร
แล้วก็ได้ด้วย
แล้วแล้วก็ดึงคุณทวีมาครับ
ทวีสอดส่องอ่าตอนนั้นเป็นเลขาสบตเนี่ย
ใช่ครับแล้วอย่างนึง มีสุขประจำได้นะตอนนั้นพอคุณทวีเป็นเลขาสวตเนี่ย ได้ทำเรื่องเยียวยาไงวิสุทธิ์
อ่า
ที่ ที่จ่ายเงินให้กับครอบครัวคนคน
ครับ
ที่เหตุการณ์ที่จากไป
ครับ
คุณคุณตอนนี้คุณทวีก็ อ่าผู้ลงก็เป็นขวัญใจคนใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้คนนึงละ
อ่า อ่าครับ
ก็เลยทำให้ พรรคประชาชาติกลับมานะครับเป็น
ครับ
เป็นอย่างอย่างอ้าวพูดถึงเลือกตั้งปีปีคราวที่แล้วเนี่ยสสสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยสิบสามที่นั่งนะพี่สุดสสเขต
ของของของประชาชาติใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พูดถึงว่าสส
อ๋อทั้งหมด
สามจังหวัดภาคจังหวัดภาคใต้เนี่ย
อ๋อจำนวนสิบสามที่นั่ง
สิบสาม อ่าก็มี
ครับ
ปัตตานีนราธิวาสและยะลา
ครับ
ประชาชาติได้มาเจ็ดที่นั่ง
โอ้ก็ส่วนใหญ่นะเจ็ดสิบสาม
จาก อ่า เออสิบสาม ขณะที่ พรรคเอ่อประชาธิปัตย์ได้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งที่นั่ง
ก็ ที่เหลือเป็นของไกลก้าวไกลล่ะ
ผมผมจะได้หนึ่งที่นั่งแล้วรวมไทยสร้างชาติอ่า
อืม
จากจากหนึ่งที่ที่นั่ง แล้วพลังประชารัฐได้สาม
ครับ ครับ
พรรคก้าวไกลไม่ได้เลยที่สุด
ก็ใครไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
พรรค ไม่ได้เลยไม่ได้เลย แล้วแล้วปีแล้วนี่เป็นครั้งแรกนะที่สุดนะ
ครับ
ที่พรรคของอาจารย์วันนอร์ ชนะยกจังหวัดที่ยะลา
อ่าอ่า อ่า
อ่าเพราะอาจารย์วันนอร์ไม่เคยชนะยกจังหวัดที่ยะลามาตลอดเพราะวิสุทธิ์ก็รู้
ใช่เพราะตรงตรงกลางจะเป็นของประชาธิปัตย์บ้างอย่างอื่นบ้างมาแย่งกันไปอ่ะ
ว่า คือคือเขตหนึ่งอ่ะ
พลังประชารัฐบ้าง ครับ
เขตหนึ่งอ่ะที่ไม่ที่
เขตในเมืองเขตในเมือง
ย้อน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 ไปอ่ะย้อนไปตั้งปีปีนึงก่อนคือเขต
ครับ
สมัยที่คุณ วันนอร์อยู่ อยู่ของใหม่เนี่ย
ครับ
เขตเขตเมืองก็ยังเป็นของประชาธิปัตย์อยู่อ่ะใช่ไหมตอนนั้นเพราะว่า
ครับ
เป็นเป็นเป็นพื้นที่พิเศษแต่ว่าครั้งเนี้ย ครั้งเนี้ยประชาชาติยกจังหวัดนะ
ครับ
ที่ยะลานะยะลา ซึ่งซึ่งประชาชาติเนี่ยเหมือนว่า ผู้ลงกราฟก็ขึ้นอ่ะขึ้นกำลังขึ้นไปเรื่อยเรื่อย
อืม
นะแล้ว ในขณะเดียวกัน คู่แข่งของประชาชาติคือพรรคประชาชนเนี่ย พรรคก้าวไกลเดิมเนี่ยไม่ได้สสเขตแต่ว่าคะแนนปฏิริษีก็เป็นเป็นรองประชาชาติ
ครับ
แต่แต่เหตุการณ์ตากใบรอบใหม่ที่กลับมาเนี่ย ประชาชาติผมฟันธงแล้วกระทบแน่ที่สุด
ก็ดูเงียบนะดูแบบ นิ่งนิ่งมากเพราะอาจจะอยู่พรรครัฐบาลไม่ได้ไม่ได้มีท่าทีอะไรชัดเจน
มันมันลำบากใจที่สุดเพราะว่าอยู่ความที่เป็นรัฐบาลก็ก็มีความพยายามจะออกมา action อยู่อย่างอย่างอย่างวัน เสาร์ที่ผ่านมานะที่สุดนะ
ครับ
ก็มีอาจารย์วันนอร์มาสัมภาษณ์นะครับแล้วคุณทวีสอดส่งก็ลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับ
อืม
เข้าไปแล้วก็พยายามไปอธิบายความนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นครับซึ่งซึ่งผมว่าประชาชาติก็ต้องทำได้แค่นี้ เพราะว่า
ผมก็ใช่ใช่แต่คนในพื้นที่ต้องการตอบโจทย์ที่ชัดเจนกว่านี้เท่าที่ฟังน้ำเสียงนะ
ใช่ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมองก็มี บรรดาคอการเมืองก็มองข้ามช็อตว่า ถ้าเลือกตั้งสมัยหน้าพรรค พรรคประชาชนเนี่ย คงมาแน่ๆในทางเหนือภาคใต้
อ่าใช่ใช่ใช่
บรรยากาศคือเขาเขานึกนึกสมัยถึงปีสี่แปดที่สุดปีสี่แปด
ครับ
ที่ตอนนั้น คนประเสริฐแทนไทยเลยที่สุด
อืมอืม
อาจารย์วนอสอบตกคุณอารีเพ็ญสอบตก คุณณัฐบุดินคุณ มุกสุไลมานสอบตกมาเลยปีนั้น
ตัวหลักๆหลักๆด้วย
อ่าครับ
แล้วเรื่องนี้มันเซนซิทีฟมากสำหรับ
ขายที่พัก
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับก็คือเดียว เอาพูดง่ายว่ากลุ่มวาดาเนี่ยแพ้มาตั้งแต่ สี่แปดห้าศูนย์ห้าสี่แพ้ตลอดจนกระทั่งเป็นหกหกสองเนี่ยมาเป็นประชาชาติ
ครับ ถึงจะได้เข้ามาเป็นพรรคท้องถิ่นไป
ครับ อ่าเปลี่ยนแปลงไป
นะครับ
ใช่ครับ
ครับได้ครับขอบพระคุณพี่แคนครับคุณแคนครับ
ครับครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะท่านผู้ฟังครับ